นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นชื่อภาษาไทยที่นายแพทย์บุญส่งเลขากุลใช้เป็นชื่อเรียกซึ่งค่อนข้างยาวจึงตัดเรียกสั้นๆภายหลังว่านกเจ้าฟ้า ลักษณะคล้ายนกนางแอ่นมีลำตัวยาว สิบห้า เซนติเมตร สีโดยทั่วไปมีสีดำเหลือบเขียวแกมฟ้า โคนหางมีแถบสีขาว ลักษณะเด่นเด่นได้แก่มีวงสีขาวรอบตาทำให้ดูมีดวงตาโปนโตออกมา จึงเรียกว่านกตาพอง นกที่โตเต็มวัยมีแกนขนหางคู่กลางยื่นยาวออกมาสองเส้นเส้นที่อยู่อาศัย อาศัยอยู่ตามดงอ้อและพืชน้ำในบริเวณบึงบรเพ็ด เขตแพร่กระจาย พบเฉพาะในประเทศไทย พบในช่วงเดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว แรด ลักษณะแรดจัดเป็นสัตว์จำพวกมีกีบ คือมีเล็บสามเล็บทั้งเท้าหน้าและเท้าหลัง ตัวโตเต็มวัยมีความสูงที่ไหล่ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร น้ำหนักตัว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลกรัม แรดมีหนังหนา และมีขนแข็งขึ้นห่างๆ สีพื้นเป็นสีเทาออกดำ ส่วนหลังมีส่วนพับของหนังสามรอย บริเวณหัวไหล่ด้านหลังของขาคู่หน้าและด้านหน้าของขาคู่หลัง และตัวผู้มีนอเดียวยาวไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร ส่วนตัวเมียจะเห็นเป็นเพียงปุ่มนูนขึ้นมา ที่อยู่อาศัย แรดอาศัยอยู่เฉพาะในบริเวณป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือตามป่าทึบริมฝั่งทะเลส่วนใหญ่จะหากินอยู่ตามพื้นที่ราบไม่ค่อยขึ้นบนภูเขาสูง เขตแพร่กระจาย แรดมีเขตกระจายตั้งแต่ประเทศบังคลาเทศ พม่า ไทย ลาว เขมร เวียดนาม ลงไปทางแหลมมาลายู สุมาตรา และชวา กระซู่ ลักษณะกระซู่เป็นสัตว์จำพวกเดียวกับแรด แต่มีลักษณะลำตัวเล็กกว่า ตัวโตเต็มวัยมีความสูงที่ไหล่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม มีหนังหนาและมีขนขึ้นปกคลุมทั้งตัว โดยเฉพาะในตัวที่มีอายุน้อย ซึ่งขนจะลดน้อยลงเมื่อมีอายุมากขึ้น สีลำตัวโดยทั่วไปออกเป็นสีเทา คล้ายสีขี้เถ้า ด้านหลังลำตัวจะปรากฏรอยพับของหนังเพียงพับเดียว ตรงบริเวณด้านหลังของขาคู่หน้า กระซู่ทั้งสองเพศมีนอสองนอ นอหน้ามีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ส่วนนอหลังมีความยาวไม่เกิน สิบ เซนติเมตร หรือเป็นเพียงตุ่มนูนขึ้นมาในตัวเมีย ที่อยู่อาศัย กระซู่อาศัยอยู่ตามป่าเขาที่มีความหนารกทึบลงมาอยู่ในป่าที่ราบต่ำในตอนปลายฤดูฝน ซึ่งในระยะนั้นมีปลักและน้ำอยู่ทั่วไป สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ กระซู่ปัจจุบันใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากโลกเนื่องจากถูกล่าเพื่อเอานอและอวัยวะส่วนของตัว ซึ่งมีฤทธิ์ในทางเป็นยา กระซู่จึงถูกล่าอยู่เนืองๆ ประกอบกับกระซู่มีอยู่ในธรรมชาติน้อย กูปรี หรือโคไพร ลักษณะกูปรีเป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับกระทิงและวัวแดงที่มีความสูงที่ไหล่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเก้า เมตร น้ำหนัก เจ็ดร้อย ถึง เก้าร้อย กิโลกรัม ตัวผู้มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าตัวเมียมาก สีโดยทั่วไปเป็นสีเทาเข้มเกือบดำ ขาทั้งสี่มีถุงเท้าสีขาว เช่นเดียวกับกระทิง ในตัวผู้ที่มีอายุมากจะมีเหนียงใต้คอยาวห้อยลงมาจนเกือบจะถึงดิน เขากูปรีตัวผู้กับตัวเมียจะแตกต่างกัน โดยเขาตัวผู้จะโค้งเป็นวงกว้าง แล้วตีวงโค้งไปข้างหน้า ปลายเขาแตกออกเป็นพู่คล้ายเส้นไม้กวาดแข็ง ตัวเมียมีเขาตีวงแคบและม้วนขึ้นด้านบนไม่มีพู่ที่ปลายเขา ที่อยู่อาศัย ปกติอาศัยอยู่ตามป่าโพรงที่มีพุ่มหญ้าสลับกับป่าเต็งรัง และในป่าเบญจพรรณที่ค่อนข้างแล้ง สถานภาพ ประเทศไทยมีรายงานว่าพบกูปีอยู่ตามแนวเทือกเขาชายแดนไทย กัมพูชา และลาว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีรายงานพบกูปีในบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก กูปี จัดเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดหนึ่งใน สิบห้า ชนิดของประเทศไทย ควายป่า ลักษณะควายป่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับควายบ้าน แต่มีลำตัวขนาดลำตัวใหญ่กว่า มีนิสัยว่องไวและดุร้ายกว่าควายบ้านมาก ตัวโตเต็มวัยมีความสูงที่ไหล่เกือบ สอง เมตร น้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม สีลำตัวโดยทั่วไปเป็นสีเทาหรือสีน้ำตาลดำ ขาทั้งสี่สีขาวแก่ หรือสีเทาคล้ายใส่ถุงเท้าสีขาว ด้านล่างของลำตัวเป็นลายสีขาวรูปตัววี ควายป่ามีเขาทั้งสองเพศ เขามีขนาดใหญ่กว่าควายเลี้ยง วงเขากางออกกว้างโค้งไปทางด้านหลัง ด้านตัดขวางเป็นรูปสามเหลี่ยม ปลายเขาเรียวแหลม เขตแพร่กระจาย ควายป่ามีเขตแพร่กระจายจากประเทศเนปาลและอินเดีย ไปสิ้นสุดทางด้านทิศตะวันออกที่ประเทศเวียดนาม ในประเทศไทย ปัจจุบันมีควายป่าเหลืออยู่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี ควายป่าจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดหนึ่งใน สิบห้า ชนิดของประเทศไทย และลดลงมากยิ่งขึ้น ละมั่ง ลักษณะเป็นกวางที่มีขนาดโตกว่าเนื้อทราย แต่เล็กกว่ากวางป่า เมื่อโตเต็มวัยมีความสูงที่ไหล่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม เมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ขนตามตัวทั่วไปมีสีน้ำตาลแดง อายุน้อยจะมีจุดสีขาวตามตัว ซึ่งจะเลือนกลายเป็นจุดจางๆ เมื่อโตเต็มที่ในตัวเมีย แต่จุดขาวเหล่านี้จะหายไปจนหมดในตัวผู้ ตัวผู้จะมีขนที่บริเวณคอ ยาวและมีเขา และเขาของละมั่งจะมีลักษณะต่างจากเขากวางชนิดอื่นๆในประเทศไทย ที่อยู่อาศัย ละมั่งชอบอยู่ตามป่าโพร่งและป่าทุ่ง โดยเฉพาะป่าที่มีแหล่งน้ำขัง ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี ละมั่งจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดหนึ่งใน สิบห้า ชนิดของประเทศไทย และอนุสัญญาซิเตสจัดอยู่ในแอปเพนดิกซ์ สาเหตุการใกล้จะสูญพันธุ์ ปัจจุบันละมั่งกำลังใกล้จะสูญพันธุ์หมดไปจากประเทศไทยเนื่องจากสภาพป่าโพร่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยถูกบุกรุกทำลายเป็นไร่นา และที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ทั้งยังถูกล่าอย่างหนักนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา สมัน ลักษณะสมันเป็นกวางชนิดหนึ่งที่เขาสวยงามที่สุดในประเทศไทย เมื่อโตเต็มวัยจะมีความสูงที่ไหล่ประมาณ หนึ่ง เมตร สีขนบนลำตัวมีสีน้ำตาลเข้ม และเรียบเป็นมัน หางค่อนข้างสั้นและมีสีขาวทางตอนล่างสมันมีเขาเฉพาะตัวผู้ ลักษณะเขาของสมันมีขนาดใหญ่ และแตกกิ่งก้านออกหลายแขนง ดูคล้ายสุ่มหรือตะกร้า สมันจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากวางเขาสุ่ม ที่อยู่อาศัย สมันจะอาศัยเฉพาะในทุ่งโล่ง ไม่อยู่ตามป่ารกทึบ เนื่องจากเขามีกิ่งก้านสาขามาก จะเกี่ยวพันกับเถาวัลย์ได้ง่าย สาเหตุของการสูญพันธุ์ เนื่องจากแหล่งที่อยู่อาศัยที่ถูกเปลี่ยนเป็นนาข้าวเกือบทั้งหมด และสมันที่เหลืออยู่ตามที่ห่างไกล จะถูกล่าอย่างหนักในฤดูน้ำหลากท่วมทุ่ง ในเวลานั้นสมันจะหนีน้ำขึ้นไปอยู่รวมกันบนที่บนที่ดอน ทำให้พวกพรานล้อมไล่ฆ่าอย่างง่ายดาย กวางผา ลักษณะกวางผาเป็นสัตว์จำพวกแพะแกะเช่นเดียวกับเลียงผา แต่มีขนาดเล็กกว่า เมื่อโตเต็มที่มีความสูงที่ไหล่มากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรเพียงเล็กน้อย และมีน้ำหนักตัวประมาณ สามสิบ กิโลกรัม ขนบนลำตัวสีน้ำตาล หรือสีน้ำตาลปนเทา มีแนวสีดำตามสันหลังไปจนจดหาง ด้านใต้ท้องสีจางกว่าด้านหลัง หางสั้น สีดำ เขาสีดำ มีลักษณะเป็นวงแหวนรอบโคนเขา และปลายเรียวโค้งไปทางด้านหลัง ที่อาศัย กวางผาจะอยู่บนยอดเขาสูงชัน ในที่ระดับน้ำสูงชันมากกว่า หนึ่งพัน เมตร ในประเทศไทยมีรายงานพบกวางผาตามภูเขาที่สูงชันในหลายบริเวณ เช่น ดอยม่อนจอง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ดอยเลี่ยม ดอยมือกาโด จังหวัดเชียงใหม่ และบริเวณสองฝั่งลำน้ำปิงในอุทยานแห่งชาติแม่ปิง จังหวัดตาก นกเต้าแล้วท้องดำ ลักษณะเป็นนกขนาดเล็ก ลำตัวยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร จัดเป็นนกที่มีความสวยงามมาก นกตัวผู้มีส่วนหัวสีดำ ท้ายทอยสีฟ้า ประกายสด ด้านหลังสีน้ำตาลติดกับอกตอนล่างและตอนใต้ท้องที่มีสีดำสนิท นกตัวเมียมีสีสดใสน้อยกว่า โดยทั่วไปสีลำตัวออกน้ำตาลเหลือง ไม่มีแถบดำบนหน้าอกและใต้ท้อง นกอายุน้อยมีหัวและคอสีน้ำตาลเหลือง ส่วนอกใต้ท้องสีน้ำตาล ส่วนตัวมีลายเกล็ดสีดำ ที่อยู่อาศัย นกแต้วแลวท้องดำชนิดนี้ พบอาศัยอยู่บริเวณป่าดงดิบต่ำ เขตแพร่กระจายพบตั้งแต่ตอนใต้ของประเทศพม่าลงมาจนถึงเขตรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ นกชนิดนี้จัดเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่เฉพาะในป่าดงดิบต่ำ ซึ่งกำลังถูกตัดฟันอย่างหนัก และสภาพที่อยู่เช่นนี้มีน้อยมากในบริเวณเขตคุ้มครองในภาคใต้ นกกระเรียน ลักษณะเป็นนกขนาดใหญ่ เมื่อยืนมีขนาดสูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนหัวและคอไม่มีขนปกคลุม มีลักษณะเป็นปุ่มหยาบสีแดง ยกเว้นบริเวณกระหม่อมสีเขียวอมเทา ในฤดูผสมพันธุ์มีสีแดงส้มสดขึ้นกว่าเดิม ขนลำตัวสีเทาจนถึงสีเทาแกมฟ้า มีกระจุกขนสีขาวห้อยคลุมส่วนหาง จะงอยปากสีออกเขียว แข้งและเท้าสีแดงหรือสีชมพูอมฟ้า นกอายุน้อยมีขนสีน้ำตาลทั่วตัว ขนบนส่วนหัวและลำคอมีขนในประเทศลำคอ ที่อยู่อาศัยชอบอาศัยตามทุ่งหญ้าที่ชื้นแฉะและหนองบึงที่ใกล้ป่า นกกระเรียนเคยพบอยู่ทั่วประเทศ ครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พบ สี่ ตัวที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดปทุมธานี จากนั้นมีรายงานที่ไม่ยืนยันว่าพบนกกระเรียน สี่ ตัวลงหากินในทุ่งนาอำเภอขุขัน จังหวัดศรีสะเกษเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แมวลายหินอ่อน ลักษณะแมวลายหินอ่อนเป็นแมวป่าขนาดกลาง น้ำหนักตัวเมื่อโตเต็มที่ สี่ถึงห้า กิโลกรัม ใบหูเล็กมนกลม มีจุดด้านหลังใบหู หางยาวมีขนหนาเป็นพวงเด่นชัด สีขนโดยทั่วไปเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง มีลายบนลำตัวคล้ายลายหินอ่อน ด้านใต้ท้องจะออกสีเหลืองมากกว่า ด้านหลังขาและหางมีจุดดำ เท้ามีผังผืดยืดระหว่างนิ้ว นิ้วมีปลอกเล็บสองชั้น และเล็บพับเก็บได้ในปลอกเล็บทั้งหมด ที่อยู่อาศัย ในประเทศไทยพบอยู่ตามป่าดงดิบเทือกเขาตะนาวศรีและป่าดงดิบชื้นในภาคใต้ สมเสร็จ ลักษณะสมเสร็จเป็นสัตว์กีบคี่ เท้าหนา มีสี่เล็บ และเท้าหลังมีสามเล็บ จมูกและริมฝีปากบนยื่นออกมาคล้ายงวง ตามีขนาดเล็ก ใบหูรูปไข่ หางสั้น ตัวเต็มวัยมีน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลกรัม ส่วนหัวและลำตัวเป็นสีขาวสลับดำ ตั้งแต่ปลายจมูกตลอดท่อนหัวจนถึงลำตัว บริเวณระดับหลังของขาคู่หน้ามีสีดำ ท่อนกลางตัวเป็นแผ่นขาว ส่วนบริเวณโคนหางลงไปตลอดขาคู่หลังจะเป็นสีดำ ขอบปลายหูและริมฝีปากขาว ลูกสมเสร็จลำตัวมีลายเป็นแถบ ดูลายคล้อยคล้ายลูกแตงไทย ที่อยู่อาศัย สมเสร็จชอบอยู่อาศัยตามบริเวณที่ร่มใกล้ห้วยหรือลำธาร ในประเทศไทยจะพบสมเสร็จได้ในป่าดงดิบตามเทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาตะนาวศรี และป่าทั่วภาคใต้ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ การล่าสมเสร็จเพื่อเอาหนังและเนื้อ การทำลายป่าดงดิบที่อยู่อาศัยและหากิน โดยการตัดไม้ การสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำและถนน ทำให้จำนวนสมเสร็จปริมาณลดลงมากจนหาได้ยาก เก้งหม้อ ลักษณะ เก้งหม้อมีลักษณะโดยทั่วไปคล้ายคลึงกับเก้งธรรมดา ขนาดลำตัวไล่เลี่ยกัน เมื่อโตเต็มที่น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม แต่เก้งหม้อจะมีสีลำตัวคล้ำกว่าเก้งธรรมดา ด้านหลังสีออกน้ำตาลเข้ม ใต้ท้องสีน้ำตาลแซมขาว ขาส่วนที่อยู่เหนือกีบจะมีสีดำ ด้านหน้าของขาหลังมีแถบขาวเห็นได้ชัดเจน บนหน้าผากจะมีเส้นสีดำอยู่ด้านในระหว่างเขา หางสั้น ด้านบนสีดำตัดกับสีขาวด้านล่างชัดเจน ที่อยู่อาศัยชอบอยู่ตามลาดเขาในป่าดงดิบและหุบเขาที่มีป่าหนาทึบและมีลำธารน้ำไหลผ่าน ในประเทศไทยพบในบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีลงไปจนถึงเทือกเขาภูเก็ต ในบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงในจังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี และพังงา ในปัจจุบันเก้งหม้อจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดที่หนึ่งในสิบห้าชนิดของประเทศไทย และองค์การ ไอ ยู ซี เอ็น จัดเก้งหม้อให้เป็นสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ ปัจจุบันเป็นสัตว์ป่าที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์หมดไปจากประเทศ เนื่องจากมีเขตแพร่กระจายจำกัด การเก็บกักน้ำเหนือเขื่อนและการล่าเป็นอาหาร พยูน ลักษณะ พยูนจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีลำตัวเพรียวรูปกระสวย หางแยกเป็นสองแฉก วางตัวขนานกับพื้นในแนวราบ ไม่มีครีบหลัง ปากอยู่ด้านล่าง ริมฝีปากบนเป็นก้อนเนื้อหนา ลักษณะเหลี่ยมคล้ายจมูกหมู ตัวอายุน้อยมีลำตัวออกขาว ส่วนตัวเต็มวัยมีสีชมพูแดง เมื่อโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักตัวประมาณ สามร้อย กิโลกรัม ที่อยู่อาศัย ชอบอาศัยหากินพืชจำพวกหญ้าทะเลตามพื้นท้องทะเลชายฝั่ง ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ในประเทศไทยพบไม่บ่อยนัก ทั้งในบริเวณอ่าวไทยแถบจังหวัดระยอง และชายฝั่งทะเลอันดามัน แถบจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง สตูล พยูนจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดหนึ่งใน สิบห้า ชนิดของประเทศไทย สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ เนื่องจากพยูนถูกล่าเพื่อเป็นอาหาร ติดเครื่องประมงตาย และเอาน้ำมันเพื่อเอามาเป็นเชื้อเพลิง ประกอบกับพยูนแพร่พันธุ์ได้ช้ามาก นอกจากนี้มลพิษที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมตามชายฝั่งทะเล ได้ทำลายแหล่งหญ้าทะเลที่เป็นอาหารของพยูน จึงเป็นที่น่าเป็นห่วงว่าพยูนจะสูญพันธุ์ วาฬบรูด้า วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเล ลักษณะรูปร่างเหมือนปลา จึงมักเรียกติดปากว่าปลาวาฬ ในประเทศไทยสำรวจพบวาฬทั้งหมด ยี่สิบห้า ชนิด พบทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน และสำหรับวาฬบรูด้าถือเป็นวาฬชนิดที่ไม่มีฟัน แต่มีซี่กรองสำหรับกรองอาหาร อีกทั้งยังเป็นวาฬกลุ่มที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งมีขนาดใหญ่ วาฬบรูด้าสามารถพบเห็นได้ในอ่าวไทยหรืออ่าวตัวกอ คืออ่าวไทยตอนบน กินพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีไปจนถึงชลบุรี วาฬโอมูระเป็นวาฬสายพันธุ์หายากที่มีความใกล้เคียงกับวาฬบรูด้า มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ เมื่อมองจากด้านบนเห็นส่วนหัวรูปสามเหลี่ยม ครีบข้างปลายแหลม ตั้งตรงออกจากลำตัว มีพฤติกรรมว่ายน้ำเร็ว ชอบรวมกลุ่มเป็นฝูงใหญ่ วาฬโอมูระถูกค้นพบครั้งแรกจากซากของมันในปี คศ สองพันสาม และเมื่อพิจารณาจากซากจึงพบว่ามีความต่างจากวาฬบรูด้า คือวาฬโอมูระนั้นมีขนาดเล็กกว่า ตัวผู้ที่โตเต็มวัยยาวเพียง สิบ เมตร ตัวเมียยาวเพียง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร รอยจีบใต้ลำคอมีจำนวนมากกว่า คือ แปดสิบถึงเก้าสิบ รอยจีบ และมีครีบหลังที่สูงกว่า และมีความโค้งน้อยกว่าของวาฬบรูด้า ปลาฉลามวาฬเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อโตเต็มที่มีขนาดใหญ่กว่า สิบ เมตร ฉลามวาฬตัวใหญ่ที่สุดที่เคยมีการบันทึกมีความยาวถึง ยี่สิบ เมตร หนักถึง สี่สิบสอง ตัน พบที่ไต้หวัน โดยปลาฉลามวาฬพบได้ในทะเลเขตร้อนและอบอุ่น อาศัยอยู่ในทะเลเปิด มีช่วงอายุยืนยาวถึง เจ็ดสิบ ปี และแม้จะมีขนาดใหญ่ยักษ์ แต่ฉลามวาฬหากินด้วยการกรองแพลงก์ตอนและสัตว์ทะเลตัวเล็กๆเป็นอาหาร เต่ามะเฟือง เป็นเต่าทะเล และเป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตัวโตเต็มที่อาจมีขนาดถึง สอง เมตรกว่า กระดองของมันจะเป็นสันมีลักษณะคล้ายผลมะเฟือง จึงเป็นที่มาของชื่อเต่ามะเฟือง และครีบคู่หน้าไม่มีเล็บตั้งแต่ออกจากไข่ เต่ามะเฟืองเพศเมียจะขึ้นมาวางไข่บนชายหาดครั้งละประมาณ หกสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่ ฟอง ใช้เวลาฟักเป็นตัวราว หกสิบ วัน เมื่อลูกเต่าเกิดจะมีครีบคลานลงสู่ท้องทะเลในทันที และจะใช้ชีวิตในทะเลลึกเกือบตลอดชีวิต ยกเว้นเพียงช่วงที่ต้องสืบพันธุ์จึงจะกลับ